สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับหายหน้าหายตาไปช่วงนึงพี่น้องเนื่องจากยากการยากงานเนาะ ใกล้สินี้ตัวได้แห่งยากงานก็ได้นะครับ เอามื้อนี้นะครับมีตัวอย่างไม่พี่ให้น้องเบิ่ง 3-4 ขวดเนาะนะครับ ก็เนื่องจากว่า <coughs> มีพี่น้องโซเลกันหลายนะครับทั้งในจอทั้งนอกจอเถียงกันวุ่นวาย นะครับ ว่าไอ้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหรือจุลินทรีย์ต่างๆที่ผลิตขึ้นนี่อันใดเจ๋งก็อันใดสั่นซึ่งหลายท่านก็เสียแต่ละอย่างแต่ละอันไปบ่คือกันนะครับพี่น้องอันแนะนำก่อนนะครับอันแรกเป็นน้ำมะพร้าวนะครับพี่น้อง ชาวทุ่งได้มาแต่ใส่ขึ้นหลายแต่น้ำมะพร้าวข้าเจ้าบังเอิญว่าข้าเจ้าเฮ็ดบุญนะครับก็เลยให้ข้าเจ้า พาแล้วก็ตวงไว้ให้นะครับ ผมท่านว่าเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปบำรุงเจ้าของบ่บ่ครับ มีแนวเฮ็ดอยู่เนาะนะครับ อันต่อมา คุณหูคุณตาก็ดีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องอยู่ในสภาพพร้อมที่จะใส่แล้วนะครับ อันที่สาม อันนี้พี่น้องให้ความสนใจหลายนะครับ ดินมันอ่อนแล้วก็สิหาง่ายอยู่หรอกนะครับนั่นก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกนะพี่น้องเนาะนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่เอามาเสนอมานี่นะครับก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับในบรรดา 3-4 ขวด 3-4 จุลินทรีย์นี่นะครับเป็นที่ถกเถียงกันหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกจอในจอว่าอันใดเจ๋งกว่าอันใดบางท่านก็บอกว่าโอ้ยน้ำมะพร้าวเนี่ยสุดยอด มีฮอร์โมนไซโตไคนิน นะครับยืดคอยืดป้องสะลอความแก่ เมียเดียวได้จบว่าซั่นเด้ พอใหญ่นึงผมว่าเอ้ยมันสิไปสู่สังเคราะห์แสงขอยได้จังใดเดี๋ยวนี้ เนี่ยเฮ็ดมาใส่นี่เบิ่งดูป่ากล้วยป่าอ้อยข่อยเจ๊งเพ่งอยู่นี่เพราะว่า มีหมอหนึ่งผมว่าเอ้ยไอ้หมูเจ้าเว้ามาหันบ่เป็นศาสตร์จักกันเจ้าปวกข่อยพี่ มักปุ๋ยนี่สุดยอดว่าซั่นเด้ ย่อยดะหะห้ามว่าซั่นว่าหยาบปานใดก็ย่อยได้เจ้าปวกนี่ว่าซั่นเด้ มีเท่าหนึ่งเพราะว่าสู้จะเถียงกันให้มันยากนะจุลินทรีย์นอกกล้วยกูเนี่ยเฮ็ดมาตั้งแต่ดนแต่ดีนี่ใส่มาตลอดนี่ กูรู้ด้านเกษตรปราชญ์เกษตรทั้งหลายกันแนะนำจุลินทรีย์นอกกล้วยนี่สุดยอดนี่ นะครับระดับอาจารย์ดังๆกัน ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนี่จุลินทรีย์นอกกล้วยว่าซั่นนี่ ไปหาเฮ็ดอื่นมันยากยังมีอันเดียวจบว่าซั่นนะครับก็ย้อนว่าเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็จะชาวทุ่งก็เลยจะนำมาคุยกับพี่กับน้องบัดนี้ว่าอันใดเจ๋งกว่าอันใดอันใดดีกว่าอันใดนะครับเฮ็ดอันใดแล้วแล้วอันใด เพราะว่าหลายท่านก็บอกว่า ทราบเบิ่งหลายๆคลิปกับมีแต่แนวดีๆมีแต่แนวคักๆเฮ็ดอ้อมเฮือนโล่งโค้งอยู่จักนอกล้วยจักสังกอแสงจักเจ้าปวกจักน้ำเข้ามาจักอีหยังต่ออีหยังนะครับเกิดปัญหาในการใส่สิใส่จังได๋ละบัดนี้เกิดความบ่เข้าใจแล้วไปเทปนกันจนเบิดบอกว่าอันนึงเป็นกรดอันนึงเป็นด่างโยนกันบ่ได้ว่า นะครับก็เลยเกิดความ สงสัยเกิด ความบ่ไว้ใจนะครับพี่น้องนะครับ จริงๆแล้วนะครับจุลินทรีย์แต่ละตัวที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกมาถึงนะครับก็มีลักษณะการนำไปใส่เป็นจุลินทรีย์ก็คือเพื่อใส่ในลักษณะที่จุลินทรีย์ยังเป็นๆอยู่ ให้จุลินทรีย์เขาทำงานอย่างเช่นกรณีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องต้องใส่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เพื่อให้เขา ตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินนะครับเพื่อให้ดินนั้นมีไนโตรเจนแล้วก็พืชนำไนโตรเจนไปใส่เนาะพี่น้องเนาะถ้าใส่ในเสื้อจะลักษณะ ถ้าใส่ในลักษณะเสื้อตายนะครับพี่น้องนะครับเขาก็บ่สามารถตึงไนโตรเจนได้ก็ได้แค่อาจจะเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปนะครับ ส่วน จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับพี่น้องนะครับในจาวปลวกนะครับจะมี จุลินทรีย์หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ้อย่าง <coughs> บาซิลลัสเซอริอัสเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วยกระตุ้นการงอกของรากนะครับแล้วก็มี จุลินทรีย์ประเภทโปรโตซัวนะครับปะปนอยู่ นะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการย่อยสลายลิกนินลิกนินก็คือเนื้อไม้แก่นๆ พวกเนื้อไม้เศษไม้ต่างๆนะครับพี่น้องนะครับได้ดีนะครับย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีนะครับพี่น้องนะจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ <coughs> คุณสมบัติของเขาเนาะนะครับอันนี้ก็ต้องใส่ในลักษณะเสื้อเป็นๆอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ส่วนจุลินทรีย์หนอกล้วยนะครับพี่น้องจุลินทรีย์หนอกล้วยก็คือการได้จากการที่เอาหนอกกล้วย มาหมัก กับกากน้ำตาลนะครับพี่น้องนะครับและเพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาซึ่งจุลินทรีย์หนอกกล้วยนะครับเป็นได้ทั้งปุ๋ย เป็นได้ทั้งจุลินทรีย์นะครับถึงแม้ว่าเชื้อจะตายแล้วแต่เขาก็อาจจะมีปุ๋ยมีสารเทนนินนะครับ ป้องกันโรคเชื้อ กับป้องกันเชื้อรา นะครับในพืชผักในดินของเขาได้นะครับนอกจากนั้นในจุลินทรีย์หนอกกล้วยก็มีจุลินทรีย์หลายชนิดนะครับที่ช่วยให้ดินร่วนซุยย่อยสลายแร่ธาตุในดินย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ ส่วนน้ำหมักพร้าวนะครับพี่น้องนะครับใส่เป็นวัตถุดิบในการหมักนะครับพี่น้องเขาอาจจะเอาไปหมักร่วมกับไข่กับนมเปรี้ยวเพื่อเป็นฮอร์โมน สำหรับฉีดพืชผักบำรุงพืชผักจะเป็นฮอร์โมนหรือเป็นปุ๋ยนั่นแหละพี่น้องนะครับ <coughs> ซึ่งขวัญใจชาวทุ่งเคยพาพี่น้องหมักเนาะมีน้ำหมักพร้าวมีไข่ไก่มีนมเปรี้ยวนะครับใส่เข้าไปหรือมีหัวเสื้อ EM ใส่ก็ได้นะครับถือเป็นวัตถุดิบที่มี ประโยชน์นะครับ แต่ถ้าจะให้จะรู้สรุปว่าอันใดคักกว่าอันใดเดี๋ยวบ่มีอันใดลื่นกันได้พี่น้องนะครับ พ่อๆกันเบิดนะครับอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของการที่เฮาจะนำไปใส่นะครับพี่น้อง ถ้าเฮาจะนำไปใส่เป็นปุ๋ยนะครับถ้าจะนำไปใส่เป็นปุ๋ยก็แนะนำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็เหมาะพี่น้องนะครับเหมาะที่จะเอาไปใส่เป็นปุ๋ยคือเฮาจะลดลงดินจะได้ประโยชน์ก็ฉีดพ่นทั้งใบนะครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อจุลินทรีย์เขาลงไปอยู่ในดินปั๊บแล้วหนึ่งละเขาจะตึงไนโตรเจนมาเก็บ ตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในตัวเขาแล้วก็เฮ็ดให้พืชได้ธาตุไนโตรเจนบำรุงต้นบำรุงใบให้แข็งแรง นี่สิครับใบเพิ่งเส้นปังสร้างเสร็จนะครับ <coughs> พร้อมกันนั้นนะครับยังย่อยสลายแร่ธาตุในดินย่อยสลายพวกเศษใบไม้ใบอะไรย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ในดินนี่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราใส่นี่ให้กลายเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนจุลินทรีย์จากปลวกนะครับพี่น้อง หลายท่านถามว่าเอาไปผสมน้ำฉีดต้นไม้นั่นจริงๆนะครับ การเอาจุลินทรีย์จากปลวกไปฉีดต้นไม้เนี่ยฉีดใบไม้ฉีดหยังกระแทบจะไม่ได้ประโยชน์ดอกพี่น้องนะครับ จุดประสงค์หลักจริงๆเขาก็คือ ฉีดพ่นลงดินนะครับ เพื่อให้เขาย่อย นะครับพี่น้องเนี่ยย่อยเศษใบไม้ใบไหลที่เขาใส่ลงไปในดิน บางเทื่อพี่น้องเอาใบไม้ใบหยังกบโค่นต้นไม้นะครับกวาดใบไม้กวาดหยังเข้าไปกะถ้าเขามีจุลินทรีย์จากปลวกเสริมเข้าไปนำมันก็จะเฮ็ดให้การ ผุสลายเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับ ให้ดินเขามีจุลินทรีย์ให้ดินเขา <coughs> เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีความหลากหลายของจุลินทรีย์นะครับพี่น้องนะครับ นอกจากนั้นนะครับจุลินทรีย์จากปลวกยังสร้างฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นการงอกของรากเฮ็ดให้รากเดินดี เมื่อดินร่วนซุยดินดีรากก็เดินดีต้นไม้ก็จะเริ่มเติบโตงอกงามนั่นเองนะครับพี่น้องส่วนจุลินทรีย์นอกกล้วยนะครับ <coughs> ก็คุณสมบัติกับบ่ต่างกันจากที่กล่าวมานะครับก็คือย่อยสลายแร่ธาตุในดินนั่นเองนะครับพี่น้องแต่จะพิเศษมาตรงที่ในจุลินทรีย์นอกกล้วยอาจจะมีสารแทนนิน ซึ่งเป็นสารขมฝาดในพืชนะครับ ป้องกัน โรคและแมลงได้ในระดับหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินนั่นสินะครับพี่น้องแล้วก็ลังเทือกะพวก เพลี้ยพวกหยังต่างๆ มาเจอสารแทนนินเข้าไปฝาดๆขมๆนะครับก็เฮ็ดให้ เพลี้ยและก็แมลงเหล่านั้นนะครับ บ่เจาะทำลายพืชผักของเฮาเนาะนะครับ ก็ตามข้อสรุปก็คือบ่มีอันใดลื่นอันใดพี่น้องเฮ็ดไว้ใส่เลยนะครับ มีหลายเท่าใดยิ่งดีนะครับ ส่วนอัตราการใส่นะพี่น้องอาจจะใส่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อาทิตย์นี้สังเคราะห์แสงอาทิตย์ต่อไปจาวปวกนะครับ อาทิตย์ต่อไปนอกกล้วยก็ว่ากันไปเลยให้พี่น้องพิจารณาคุณสมบัติของเขาเช่น จาวปวกนะครับ มีรสเปรี้ยวๆจังหน่อย นอกกล้วยก็มีรสเปรี้ยวๆจังหน่อยก็สามารถผสมกันได้นะครับพี่น้องผสมกันได้นะครับ ผสมกันได้แล้วก็สามารถลดลงดินได้เลยนะครับพี่น้องหรือจะเติมน้ำมะพร้าวเข้าไปน้ำกับบ่ผิดกติกาบ่เสียคุณสมบัติแต่อย่างใดนะครับ แต่สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นนะครับ พี่น้อง <coughs> อยากจะแนะนำว่าขอให้ใส่แต่มันเพียวๆจะได้ประโยชน์กว่านะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็คือ นะครับจะเริ่มเติบโตได้ดีในสภาพที่เป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆ ถ้าเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปผสมกับเรานี่แล้วเจอสภาพความเป็นกรดเป็นอย่างนะครับ ประสิทธิภาพของเขาก็อาจจะลดลง นะครับ พี่น้องอาจจะบ่ได้ผลนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลาปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากพืชผักผลไม้จุลินทรีย์นอกกล้วยจาวปวกเนี่ยถ้าตัวใดให้หมักจากกากน้ำตาล หรือมีส่วนผสมของแป้งของน้ำตาลนั้น ให้พี่น้องจำไว้เลยว่าสามารถเอาร่วมกันได้ใส่ร่วมกันได้หรือผสมกันได้นะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ อาจจะฉีดพ่นลงดินฉีดพ่นทั้งใบกับบ่ผิดกติกาหรอกที่จริงประโยชน์ของเขาก็อาจจะบ่ได้หลายนะครับฉีดลงดินจะดีกว่านะครับฉีดทั้งใบก็ลงดินคือเก่านะครับ พี่น้อง นะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าสวนใจสะทุงแนะนำให้ลดลงดินก็คือเห็นเมียไปฉีดเข่าท่วนๆอยู่นะครับ ปีที่แล้วนะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นหน้าเขา ที่ว่าฉีดพ่นนะก็คือฉีดลงดินนั่นแหละครับพี่น้องถ้าไปเอาใส่บัวหดเนี่ยเขาคงจะบ่ไหวเนาะหน้าหา6ไร่นะครับก็เลยจำเป็นต้องฉีดนะครับฉีดนะครับจริงๆกับจุดประสงค์ของมันของการฉีดนั่นก็คือเพื่อให้ลงดินนั่นเองนะครับบางคนบอกว่ามันย้อนแย้งกันนะ แนะนำให้ลดลงดินแต่ตัวเองฉีดทวนทวนนี่พอ นะครับก็ต้องเบิ่งนะครับปรับ ตามสภาพด้วยพี่น้องเนาะไปใส่บัวหดยางถึง6ไร่นี่ตายพอดีนะครับ เอาสรุปนะครับที่เถียงกันวุ่นวายนอกจอในจอในโซเชียลต่างๆในเพจต่างๆนั่นนะครับว่าอันไหนเจ๋งกว่าอันไหนนะครับก็ให้พี่น้องเลือกใส่เอานะครับพี่น้องจริงๆคุณสมบัติของแต่ละอย่างก็ ถ้าเป็นคุณสมบัติที่มีร่วมกันก็คือย่อยสลาย <coughs> ซากสิ่งมีชีวิตก็แน่นอนจุลินทรีย์ทุกตัวนะครับพี่น้องส่วนตัวใดจะมีคุณสมบัติพิเศษแปลกไปจากนั้นนะพี่น้องก็เลือกใส่เอานะครับเช่น กลุ่มตึงไนโตรเจน สังเคราะห์แสงสีแหนแดงสิกะ โอ้ยช่วงนี้ต้นไม้ต้องการไนโตรเจนไปปลูกไม้เนี่ยต้องการความเจริญเติบโตนี่ก็อาจจะเน้นไปที่สังเคราะห์แสง <coughs> โอ้ยส่วนนี้บำรุงหมากบำรุงผลมาก็เน้นไปที่ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่หมักจากไข่หมักจากปลาหมักจากเปลือกกุ้งนะครับพี่น้องจะช่วยในการบำรุงหมากบำรุงผลนะครับเพื่อให้ลำต้นแข็งแรงนะครับ โอ้ต้องการฆ่าเชื้อราในดินแต่เชื้อราเริ่มไล่แล้วสักจุลินทรีย์นอกกล้วยเราพี่น้องเนาะลดฝาดแล้วครับร่วมกับ อินทรีย์วัตถุอื่นๆอาจจะเป็นปูนขาวโดโลไม้นะครับร่วมกันไปนะครับพี่น้องนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีเปลือกมังคุดก็เอามาหมักแล้วก็สามารถฉีดพ่นป้องกันเชื้อรา กับต้นพืชเฮาได้คือกันนะครับพี่น้องฉะนั้นจะไปเถียงกันนะครับพี่น้องถ้าเป็น อินทรีย์วัตถุต่างๆถ้าเป็น จุลินทรีย์ต่างๆที่เฮ็ดขึ้นปราศจากสารเคมีเนี่ยก็ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับดีเบิดนะครับ หลายคนหลายบางท่านยิ่งนักไปกว่านั้นไอ้มุเจ้าเว้ามาทั้งหมด4-5 ขวดโอ้เป็นศาสตร์ยังพูนของข่อยสอบบักง่ายอยู่ตลาดพุ่นกำพวดว่านพวดว่านพวดงามเจ๊งเพ่งบ่ว่าหมายถึงปุ๋ยเคมีก็ว่ากันไปเนาะถ้าเงินหลายก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีแพงนะครับก็อวยมา ใส่ช่วงนี้เสริมกันไปนะครับก็คือหลักๆก็คือเฮ็ดให้ดินเฮาอุดมสมบูรณ์นั่นแหละนะครับทำให้ดินร่วนซุยย่อยสลายแร่ธาตุในดินนะครับเฮ็ดให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้ง่ายขึ้นเสริมการเจริญเติบโตก็ว่าไปก็คือ จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้น้ำหมักต่างๆเหล่านี้ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นจะต้องไปเกี่ยงว่าอันนั้นดีอันนี้บ่ดีอันนั้นจริงอันนี้บ่คักก็บ่ว่านะครับ แล้วแต่พี่น้องจะหาได้ในท้องถิ่นผู้บางท่านก็ปวกหลายก็อาจจะเฮ็ดจุลินทรีย์เจ้าปวกไว้หลาย ผู้บางท่านเฮ็ดป่ากล้วยหลายก็เฮ็ดเจ้าหน่อกล้วยไว้หลายผู้บางท่านก็ มีฝีมือในการขยายสังเคราะห์แสงก็ขยายไว้หลายๆแล้วก็ใส่ให้เกิดประโยชน์นะครับไกลไปตลาดเห็นเขาพามะพร้าวขายก็ขอแน่หน้ามะพร้าวก็เก็บมานะครับพี่น้องเพราะว่ามีประโยชน์ที่กันนะครับ อ่ะนะครับสรุปแล้วก็คือ บรรดา <coughs> จุลินทรีย์ต่างๆ มีประโยชน์เท่าเทียมกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็แล้วแต่หน้าที่แล้วแต่คุณสมบัติของแต่ละตัวนะครับ สรุปแล้วก็ท่อกันนะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปเถียงกันนะครับ เว้นแต่ว่าผู้ใดจะเลือกใช้อันใดก็ตามชอบใจตามสบายตามความเหมาะสมนะครับ พี่น้องนะครับเนาะนะครับ นะ ส่งเสริมกันเฮาเกษตรอินทรีย์นะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปเถียงกันนะครับ <laughs> คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ เดี๋ยวนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่วงนี้อาจจะหายหน้าหายตาเนาะ นะครับ อาจจะยากเนี่ย อีกจักหน่อยก็ออกไปอยู่โคกหนองนาแล้วก็คงจะมีเวลา <coughs> พาพี่พาน้องเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดจุลินทรีย์ไว้จะใส่ในหัวในสวนนะครับ พี่น้องนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละ สวัสดีครับ